เถาะอะไรมีไหม แหม ฮะ
ส่วนไหนที่เขาเรียกว่าใบละกา
ส่วน
ส่วนไหนเขาเรียกว่าใบละกา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วใบชวด ฉลูขานทอง <laughs> กูไม่เข้าใจมุก
เออ
เออกูเข้าใจ
เอออันไหนคือใบละกาวะ
หืม
นี่ถามจริง
บรรยากาอยู่โบสถ์ไทยเนาะใช่ปะ
อืม
อืม
ที่มันเป็นใบโพนั่นเหรอ เดียวกันปะ
ไม่รู้
ใบโพที่แบบกิ้ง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  กิ้ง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 ไปติดแล้ว ตรงนั้นแหละ
แปลกมากเลย เป็นแลนด์มาร์คที่ ไม่วุ่นวายเท่าไหร่
คนไม่เยอะ
อืม
ถ้าวัดพระแก้วดิมึงเหยียบกับตายแล้วนะแบบเนี้ยช่วงนี้
เป็นเมืองที่ สงบมาก
สโล
หมอ
แต่ว่าขี่จักรยานไม่ค่อยสโลเท่าไหร่
ประโยคเด็ด ประโยคหนึ่งคือ เหมาะที่จะมาอยู่แต่ไม่ได้เหมาะที่จะมาเที่ยว
อืม
ใช่ไหม
เหมาะที่จะมาใช้ชีวิต
เหมาะที่จะมาใช้ชีวิต แต่ไม่เหมาะที่มาเที่ยว
อย่างฝรั่งสองคนนั้น อ่านหนังสือชิวชิว slow life
ทำมีคนต่อย
เราควรทำตัว slow life ด้วย
เหมาะที่มาใช้ชีวิตอยู่แบบไม่ได้เที่ยวแต่ว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเหมือนเป็นคนลาว ใช้อยู่ไป